เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมามีนามว่าธรรมเตโช วันนี้ก็จะมีหัวข้ออรรถาธิบาย เกี่ยวกับการพยากรณ์ปีพุทธศักราช 2567 ในปีพุทธศักราช 2567 ถ้าตามบท ของการวิเคราะห์ที่อาตมาได้วิเคราะห์ออกมา เป็นตัวหนังสือเป็นข้อความเป็นอรรถาธิบาย อาตมาจะอรรถาธิบายว่า มันเป็นการก่อตัวของยุคล่าอาณานิคมกำลังเริ่มต้นยุคล่าอาณานิคมคือการ ไล่ล่าความสำเร็จ ไล่ล่าอาณานิคม คือจะเกิดลักษณะของสงคราม พอบ้านเมือง นะในต่างประเทศเริ่มมีสงคราม เริ่มมีการฆ่าเริ่มมีการทำลาย เริ่มมีการขัดแย้งของประเทศต่างๆที่เป็นประเทศมหาอำนาจประเทศที่มีอิทธิพล ประเทศที่ มีการ รุกราน ประสงค์อาณาเขต หรือความขัดแย้ง ภายในของแต่ละประเทศ มันจะผุดขึ้นมาเป็นสงครามที่ น่ากลัว เป็นสงครามที่เกิดความเสียหาย และ สงครามนี้ จะยืดยาว ไปเรื่อยๆแต่ก็จะมีจุดที่สิ้นสุด จุดที่สิ้นสุดคือจุดที่จะจบลงได้อย่าง happy ending นะ ภัยธรรมชาติจะเกิด ความเสียหาย จากแผ่นดินไหวอาจจะเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น การยุบตัวของดิน การยุบตัวของดินนี้จะเกิดจากน้ำ อุทกวิทยา จะเกิดจากน้ำและก่อให้เกิดความเสียหายไปตามลำดับ น้ำทะเลจะพุ่งขึ้นสูง สูง ทำให้เกิดความเสียหายต่อชายฝั่งและ ภูมิประเทศที่อยู่ใกล้น้ำ อาณาเขตที่อยู่ใกล้น้ำ ทีนี้ ในไทยเองเนี่ยให้ระวังฝน ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็จะ คลี่คลายลงแล้ว คลี่คลายลงตาม กาลเวลา อากาศก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน แล้วก็จะ มาเล่าเรื่อง การคาดหมายสภาพอากาศผลการตรวจอากาศแผนที่อากาศทฤษฎีทางอุตุนิยม วิทยาอีกที ในด้านเศรษฐกิจการแลกเปลี่ยนการค้าขายกำลังพัฒนา ไปสู่ทิศทางเดียวกัน มากยิ่งขึ้น กำลังพัฒนาเหมือนขั้นบันไดมันจะขึ้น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 ไปสู่ความสำเร็จมากขึ้น successful แล้วก็ถ้ามีการค้าเสรีเกิดขึ้นโลก ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆประเทศต่างๆก็จะหันมาปฏิสัมพันธ์คบค้าสมาคมกัน ดีขึ้นเรื่อยๆทีนี้ โลกของเราเนี่ยในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็จะมีเกณฑ์วิวัฒนาการ มีเกณฑ์ประดิษฐ์มีการประยุกต์มีการใช้ทฤษฎีใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็นความรู้เป็นปรากฏการณ์ของบุคคลที่จะผุดขึ้นมาโชว์ไอเดียโชว์ความคิดโชว์ทัศนะโชว์มุมมองเรื่อยๆสำหรับ <coughs> การสำรวจของ NASA หรือการสำรวจขององค์กรต่างๆก็จะมีการพิสูจน์สิ่งที่แปลกใหม่ พิสูจน์แร่ธาตุจากอวกาศบ้าง พิสูจน์ซากมนุษย์ต่างดาวบ้างอะไรอย่างนี้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดใน future ในอนาคตการ ก็จะเป็นที่ดิน ทรัพยากรดิน ที่ดิน จะมีค่าทองคำจะมีค่า มีค่าคือมีมูลค่า เพิ่มขึ้นสูง ก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาลขึ้นใน อนาคตเพราะว่า จะมีประชากรเพิ่มขึ้นมาเยอะมากพอเพิ่มขึ้นมา เยอะมากก็จะเกิดการแย่งชิงพลังงานกัน พอมีการแย่งชิงพลังงานกันก็จะเป็นลักษณะ เอื้อกันด้วยแย่งกันด้วยอย่างนี้ แต่ก็จะลงตัวก็จะเกิดสันติวิธีกันในที่สุด ก็จะมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามา เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้